สวัสดีทุกคนเขาครัวแหม่มพันวนันนี้แม่พันสิพามาเห็ดปลาลูกเต๋าผัดพริกไทยดำซึ่งเป็นเมนูเขาหลัดหนาอาหารจานดวนของทางหา้านแม่พันพันนี่เองเครื่องประกอบเผามียัางเนยตามแม่พันพันมาเลยปลาลูกเต๋าที่แม่พันหั่นแล้ว อันนี้ก็คือวิธีการหั่นป้านลูกเต๋าของแมนพันหั่นแบบนี้เด้อทุกคนเด้อลราจากนั้นเข้าก็มาล่างด้วยแป้งลงไปคุกขๆกับน้ำ หลังจากนั้นเฮาก็มาลางอีกเที่หนึงปลาของเฮาเนื้อจะสมัดเขาได้ทุกคนเลยหลังจากนั้นก็มาคลุกแป้งอีกเที่นึงแล้วลงไปทอดในน้ำมันหอนหอเฮาก็จะได้ปลามาแบบนี้เฮาซอยหอมใหญ่แครอทผิกแดงซ้อยต้นหอมหรือผักบัวซ้อยเรืองประกอบเฮามีแป้งนัวหรือซูโรตนำมันหอยน้ำปลา และน้ำตาลตามมาด้วยรดดีตามมาด้วยพริกไทยดำพริกไทยดำมาตำตำก่อน้อถุกโคนเดอ้อข้างไฟอนามันใส่สามจองน้อยเอาพริกไทยดำลงไปเอาผักเขาลงไปแค่อทหอมใหญ่เขาลงไปพัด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 หลังจากนั้นใส่น้ำซุปลงไปสองถ้วยตวงหรือว่าสองจองังหลงจากนั้น ปรุงด้วยน้ำมันหอยหนึ่งจองสองจองสามจองสี่จองน้ำมันหอยสี่จองเด้อทุกคนเด้อสี่จองน้อยหลังจากนั้นก็ตามด้วยแป้งนัวกับน้ำตามย่างละหาซ่อนซาหรือว่าหาบวงกาแฟลงไปเลย เราจนาัดตามด้วยรสด,ดีหนึ่งสอนชาน้ำปลาหางยดลงไปเลยตามมาด้วยพริกแดงซอยหรือเผาผักบัวซอยลงไปคลรุดคลุคลุกเข้าห่เข่ากันเราจนาัดก็เอาปลาลงไปคลุกเลยหลังจากคลุกแล้วเข้าก็คารุนคลหอน้ำซอสต้องห้าเข่า,ขาหรือว่าซึมเข่าไปใน เนื้อปลาของเขาเห็ดหอยปลาของเขานั่นมีรสชาติแซ่บนัวแล้วก็นักนก็ซิมเบิงรสชาติว่าแซ่บแล้วหรือย,ยังถ่ะแซ่บแล้วก็ปุงลงได้เลยเม่ทนันซิมแล้วแซ่บแล้วก็เทวันใส่ถาดขายเลย